มันเป็นอยู่เลยนะแต่มันหดเลยนะเนี่ย เอ๊ะ
เฮ้ย
นี่คือพระเจ้าแห่งปลาดิบนะครับโอโทโร่นี่ไปกินที่ร้านอาหารนี่หนึ่งคำนี่500นะแต่อูนินี่ไม่ถูกนะประมาณ 40,000 นะครับก็ประมาณ10,000 บาทแล้วกล่องนี้ไอ้นี่ถูกมากคือประมาณ 1,100 บาทบ้านเราถ้าเกิดซื้อต้องอยู่ประมาณ 2,500 17,000 เป็นเงินเท่าไหร่วะ 4,000 บาท 4,000 บาท
ทั้งหมดได้ 4,000 บาท
ซุปเปอร์ที่นี่เขาเจ๋งมากนะครับมีทุกอย่างทุกอย่างคือแบบสดหมดเลยมันเป็นอยู่เลยนะแต่มันหดเลยนะเนี่ย เอ๊ะ
เฮ้ย
เอาไปแดกเอาไปแดกให้พิษอิดแหละตอนนี้ได้อยู่ประมาณ100 กว่าบาทต่อคู่นะตัวละ60 กว่าบาท โอ้โหนี่แกะมาสดๆหอยนางรมปลาหมึกของสดจากฮอกไกโดเฮ้ย อ่านดีไหม นี่คือพระเจ้าแห่งปลาดิบนะครับโอโทโร่นี่ได้ขายประมาณ 4,000 กว่าเยน ก็ตกอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาททั้งชิ้นบ้านเราเนี่ยไปกินที่ร้านอาหารนี่หนึ่งคำนี่500นะนี่นะชูโทโร่นะครับทั้งแพ็คนี่ตกอยู่ประมาณ800
กว่าบาท
กว่าบาทแต่อูนินี่ไม่ถูกนะอูนินี่ประมาณ 40,000 นะครับก็ประมาณ10,000 บาทแล้วกล่องนี้แต่ทุกอย่างคือแบบสดกิฟแซลมอนชิ้นนี้200 กว่าบาทเนื้อพวกนี้มันเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อลาย marble พวกนี้จะแพงไขมันแทรกเยอะแต่ถ้าดูแบบเนื้อแบบทั่วไปที่ไม่ได้มีไขมันแทรกเยอะอ่ะ250 บาท250 บาท
โอ้ถือว่าคุ้มนะเนี่ย
เยอะอยู่นะ220 บาทได้300 กรัมก็เท่ากับประมาณกิโลละ600 กว่าบาทก็ประมาณบ้านเราประมาณวิลล่าโอ้โหถ้าเนื้อลายอย่างนี้นะเอามาผัดน้ำมันหอยนะโคตรอร่อยอันนี้ก็ประมาณ 2,000 บาทแล้วให้ดูตรงโซนเหล้า
อ่า
ญี่ปุ่น
จะพอเหรอพี่พีท
กองกลางนี่มันของเอาไว้ซื้อกินเล่นๆซื้อแยกครับพี่
ว่าอัน ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่กองกลางค่ะ
คือได้เกรงใจเขาครับพี่เราก็ซื้อ แยกไว้ก่อน
นี่ไม่ใช่กองกลางนี่ปีกซ้าย
แมนยูผมโดน7 เม็ดไง
ใช่โอ้โห
เฮ้ย
เจ็บไปถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย เพิ่งจะศึกมาแล้วเนี่ยมายืนซื้อเหล้าแล้วเนี่ยไอ้นี่ถูกมากคือประมาณ 1,100 บาทบ้านเราถ้าเกิดซื้อต้องอยู่ประมาณ 2,500 ถูกกว่าบ้านเราเกิน3 เท่าครับ
มาที่นี่มันต้องกินฮิบิกิ
ครับ
มูนี้พี่กินขวดเดียวมาละ
ไอ้เหี้ยตอนนี้พี่ที่กรุงเทพพี่ซื้ออย่างนี้แล้วนะ
จริง
ใช่ตอนนี้พี่ซื้ออย่างนี้
แดก อีแดกที่4 ลิตร
ที่หลายคนถามว่าเหล้าที่พี่ภูมิกินคืออะไรตัวนี้แหละครับผม
เนี่ยอย่างกับน้ำมันพืช
เอา
อ๋อ
อันนี้ 5%เลยนะ5%เลยนะ
เออ
ใช่ก็ไม่แรงครับไม่แรง
ขวดเท่านี้ แล้วดูนี่น่ารักมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คิรินจิ๋ว
อันนี้คือฉันกินหมดถังคนเดียวได้นะคะ
เฮ้ยทำไมน่ารักจังเลย
เหมือนกระป๋องนมเลย
เนี่ยหากินที่ข้างนอกนี่ไม่ได้นะกินได้แค่
เอา
only in Hokkaido
เอาไปลอง
วัฒนธรรมของเขาก็คือจะมีแบบของ local เท่านั้นที่เขาทำแล้วเขาไม่ส่งออกที่ไหนเลย
อ๋อ
อัน
อุ้ย
นี้คืออร่อยสุดแล้วของที่นี่กิรินเบียร์อันนี้อร่อยแบบนุ่มแบบนุ่มแบบราฟเหมือนแบบมีแบบหอมข้าวด้วย
อะไรครับ อุ้ย
นำเสนอ
อันนี้คือเอาไว้
กินอึกเดียว
อึกเดียวแล้วก็คือแบบ
นี่หมดแล้วก็ซอย 5 บาท
จิ๋วจิ๋ว
เออพอกระหายพอกระหาย
ขวดเล็กน่ารักแล้วขวดใหญ่นะนี่ครับ โอ้โหคืออย่างนี้คืออย่างนี้
โคตรเท่เลยอะตกประมาณอันนี้1,300 สอง
300 บาท
300 บาท
ผมไม่รู้นะว่าชาวบ้านเขาซื้ออะไรกันบ้าง ชัดเจนครับ
โซดาหมดร้าน
นี่ผมตั้งคำถามกับบุญรอดแล้วก็ไทยเบฟมานานแล้วครับทำไมคุณไม่เริ่มทำโซดาแบบขวดพลาสติกเพราะว่ามันหิ้วก็ง่ายไม่ตกแตกในผับมาเป็นขวดลิตร2 ลิตรสมมติแบบพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์กินไม่หมดก็ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นได้ไม่ตก
ปิดฝา อืม
แตกบาดต้นตีน 17,000เป็นเงินเท่าไหร่วะตกเลขอ่ะ 4,000 บาท
อุ้ย
4,000 บาท
ทั้งหมดที่4,000 บาท
แล้วที่นี่คือเจ๋งมากคือทุกเวลาเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีแผนก packing เลยไหม
อ่า
เขาจะไม่มี ไม่ใช่แผนกครับ พลาสติกไม่ใช่ครับช่วยตัวเอง
อ่าใช่เลย
เนี่ยเห็นไหมกลุ่มเริ่มควัก แล้วก็สาวอย่างแล้ว
อ๋อไม่ใช่พี่คนละทีคนละช่วย
มาคนละช่วยตัวเอง
เร็วจริงๆเลย
ถ้าเป็นพวกผลไม้อะไรเขาก็มีถุงพลาสติกใส่ให้
อืม
แล้วนี่ก็เป็นลังมือสองแล้วเราก็โหลดเอาของเนี่ยกลับบ้านเพื่อจะได้ไม่มีการใช้พลาสติกมากเกินไปแต่เมืองไทยก็เริ่มทำเยอะแล้ว
อืม อ๋อ เป็น อืม
ก็ถือว่าดีครับ ดีต่อสิ่งแวดล้อมหล่ออีกแล้ว ไม่หล่ออีกแล้วไอ้เหี้ย